มีเงินก็ไม่ใช่ชีวิตจะดีขึ้นการมีเงินน่ะมันจะทำให้คนเนี่ยเหลวไหลไปเรื่อย การมีเงินเนี่ยจะทำให้คนเนี่ยไม่รู้จักอัลลอฮ์เลย การมีเงินเนี่ยจะทำให้ทุกคนเนี่ยอยู่สูง อัลลอฮ์สร้างให้ทุกคนมาเท่าเทียมกันหมด ผมตอนนั้นผมไม่ได้มีความสุขเลย ทำไมวันนั้นน่ะวันที่ผมมีทุกอย่างแต่ทำไมผมไม่มีความสุข มันมันไม่เคยมีอ่ะ ไม่มีความสุข กินเหล้าเมามา ตื่นมาอีกวันหนึ่งเรื่องเครียดของเราก็ไม่หาย ไม่มีความสุขเลยแต่อะไร ที่มันมีความสุข ตั้งแต่ผมกล่าวกะลิมะฮ์อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ จากคนเล่นงานพนันตอนนี้ผมไม่เล่นจากคนที่สูบบุหรี่วันละสองซองวันนี้ผมไม่สูบบุหรี่แม้สักกระมวลเดียว จากคนที่กินเหล้าเดี๋ยวนี้ผมไม่กินเหล้าเลย จากคนที่ไม่เคยละหมาดผมละหมาดครบห้าเวลาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ผมไม่เคยขาดละหมาดแม้สักรอกาตเดียว วันไหนที่ช้าล่าช้าจริงๆมีภารกิจอย่างเงี้ย ผมก็จะใช้ของมัน การที่ทิ้งละหมาดเนี่ย คือคุณเนี่ยไม่ได้รักอัลลอฮ์จริง ผมมองว่าการเปลี่ยนแปลงของผมอ่ะ มันดีมากผมเคยเป็นคนที่ไม่ดีผมมีรอยสักที่แขนผมมีอะไรที่แขน ทุกคนบอกทำไมผมไม่ปกปิดทำไมถึงอะไรรู้ไหมว่าวันที่ผมจะเข้ารับอิสลามเนี่ย ผมไม่รู้นะว่าผมเข้ารับได้ รอยสักเนี่ยผมไม่รู้นะว่าผมสามารถที่จะเข้ารับอิสลามได้ผมจะละหมาดได้ ผมจะทำให้ทุกคนเห็นว่าผมมีรอยสัก ผมมีรอยสุญูด ผมมีใจให้กับอัลลอฮ์ ผมยังเข้ารับอิสลามได้เลยแล้วคุณเป็นใครล่ะคุณมีรอยสักคุณอย่าอายที่จะเข้ารับอิสลามคุณไปละหมาดเลยคุณไม่จำเป็นต้องแคร์ผู้คนคุณแคร์อัลลอฮ์ อัลลอฮ์ที่คุณต้องแคร์ขี้ปากคุณอย่าไปแคร์ ไม่จำเป็นขี้ปากทำอะไรคุณไม่ได้ ขี้ปากฆ่าคุณไม่ได้แต่อัลลอฮ์สามารถทำอะไรกับคุณก็ได้ แต่อัลลอฮ์ไม่ทำบ่าวเพราะอัลลอฮ์รักบ่าวมาก วันนี้ ผมเปลี่ยนตัวเอง ผมเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างมาอยู่ในหนทางของอัลลอฮ์ ผมมีความสุขมากวันนี้ผมไม่จำเป็นต้องมีเงินทองที่ยิ่งใหญ่เลยผมไม่จำมีจำเป็นต้องมีบ้านใหญ่ๆเลย ไม่จำเป็นเลย แต่ก่อนใส่นาฬิกาเรือนแพงมากทุกวันนี้เหรอแปดร้อยบาท แปดร้อยบาท ผมไม่จำเป็นเลยผมมีความสุขกับสิ่งที่ผมมีแล้วตอนนี้ โลกหน้าถ้าคุณได้อยู่แล้วคุณอยู่ไปตลอดชีวิตคุณอยากทำอะไรก็ทำได้นี่คือบททดสอบถ้าบททดสอบผ่านคุณได้เลื่อนชั้นอินชาอัลลอฮ์